สวัสดีค่ะทุกคนขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ทุกคนจะเห็นนะคะว่ามีกล่องดำค่ะ กล่องดำนั้นได้มาจากไหนนะคะ ก็นี่เลยค่ะ ได้มาจากโลโก้ในเนาะขอไม่อนุญาตพูดคือทุกคนเห็นแล้วก็คงจะรู้กันแหละว่าคือค่ายมือถือ แบรนด์หนึ่งนะคะก็ใช้คะแนนสะสมจากในแอปนะคะแลกสินค้ามาซึ่งทุกปีทุกปีอ่ะก็มีคะแนนอยู่แล้วนะคะเป็น point นะคะ ก็ไม่เคยได้ใช้สิทธิ์ point นั้นเลย คือแต่ละปีก็คะแนนนะคะก็จะถูกทิ้งไปทุกปีทุกปีนะคะ ซึ่งสำหรับบางคนเนี่ยก็เอาไปเป็นส่วนลดในการเติมน้ำมันสำหรับคนมีรถหรือไปเข้าร้านอาหารใหญ่ๆเนี่ยก็จะเป็นส่วนลดพวกกาแฟแบบนี้ก็จะเป็นส่วนลดนะคะ ซึ่งส่วนตัวแล้วเราไม่ค่อยได้ไปใช้จ่ายตรงนั้นนะคะ ก็ปีนี้และนี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ก็ใช้คะแนนแลกเอาของมาใช้นะคะ เราจะมาแกะกล่องนี้ไปพร้อมๆกันว่าของที่แลกมานั้นจะตรงปกไหมนะคะ และคืออะไรนะคะ ก็จะให้เพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ได้ลุ้นแล้วก็ได้ทายไปด้วยกันนะคะว่า ใช้คะแนนแลกอะไรมา ก็ไม่รู้นะหรอกนะคะว่าจะคุ้มไหมแต่ก็คือเรามีคะแนนเนาะเราใช้เครือข่ายของค่ายนี้มาก็นานแล้วนะคะ แล้วเราจะไปแลกเป็นส่วนลดสินค้าเครื่องดื่มแล้วก็ไม่ได้ใช้ในจุดตรงนั้นก็เลยแลกเอาสินค้านี้มานี่ก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ก็มาดูกันเลยค่ะว่าข้างในกล่องเนี้ยมีอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของการแลกสินค้านี่นะคะ ก็ใช้ระยะเวลารอคอยประมาณ รู้สึกว่า 5 วันนะคะ ทุกคน 5 วันสินค้ามาถึงนะคะ มาถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ แต่ว่าคือเมื่อวานเนี่ยออกกะมานะคะ คือออกกะมาแล้วก็นอนกลางวันไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์นะคะ คือปิดเสียงแจ้งเตือนเอาไว้เนาะ เพราะว่าเป็นวันหยุดแล้วก็นอนกลางวันยาวเลยนะคะ เพื่อนเมื่อคืน <laughs> มาตื่นตอนดึกแล้ว <laughs> ก็เลยเช็คไม่ได้ลงไปเอาเนาะ เรามาดูกันนี่เขาแกะยังไงเนี่ย มาดูว่ามันคืออะไรนะคะ ก็คือจากที่เช็คมาในแอปของเครือข่ายเขาเนาะ ก็คือเรามองเห็นแล้ว ว่าถ้าเราสั่ง เอ้ย ถ้าเราใช้คะแนนแลกตัวเนี้ย เราก็ได้เอามาใช้จริงค่ะทุกคน โอ้โห กล่องจะแน่นเลยนะคะ นี่ค่ะ คือเขาใช้กล่องพัสดุที่แพ็คมาแบบอย่างดีเลยนะคะทุกคน คือสินค้าเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องแบบถนอมกันกระแทกมากมายเนาะ เพราะว่าตัวนี้ก็คือกระเป๋าเก็บอุณหภูมิค่ะทุกคนตรงปก แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นการ์ดนะคะ เป็นเขาเขียนว่าอะไร มีเขียนไหมเนี่ย น่าจะมีอยู่นะ อ๋อ มีการ์ดเฉยๆ เป็นการ์ด เป็นสติกเกอร์ น่าจะเป็นสติกเกอร์ค่ะทุกคน ใช่ไหม ไม่แน่ใจ ส่วนนี้ก็เป็นกระบอกน้ำดูนะคะ คือสั่งเป็นสีนี้นะคะมา เป็นความชอบส่วนตัวมาแกะดูนะคะ ทุกคนว่าจะตรงปกไหม คือถ้าใครที่อยู่ในไทยนะคะ ก็จะมีแอปของเขาเนาะให้เข้าไปเลือกนะคะ สองอย่างนี้นะคะ ใช้คะแนน 300 คะแนนค่ะ นี่นะคะ สินค้าตรงปกค่ะ สีสันสวยเชียว <laughs> นะคะทุกคน เป็นกระบอกน้ำเก็บอุณหภูมินะคะ เป็นสเตนเลส 304 นะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่ใส่ชา นี่ใส่แค่นี้ได้ไหม อุ้ยไม่ได้ มันต้องครบเซตของเขาเนาะ เป็นแบบนี้เนาะ อ่ะ ปิดจุกค่ะทุกคน มันมีสองชั้นนะคะทุกคน ตรงนี้จะเป็นที่ใส่ชากรองชาเขานะคะ ก็เป็นหูหิ้วแบบนี้ทุกคน สีม่วง โอ้ย ไซส์ 500 มิลลิลิตรนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ส่วนกระเป๋าเก็บอุณหภูมิ กระเป๋าเก็บอุณหภูมิ กระเป๋าใส่กล่องอาหารนะคะ โอ้ ใบเบ้อเริ่มอยู่นะคะ ใบใหญ่อยู่นะคะ นี่ค่ะ เราใช้ไปใบเนี้ยก็คือใช้คะแนนแลกไปที่ 250 คะแนน แล้วก็กระบอกน้ำ 150 นะคะ เพื่อที่จะให้เขาจัดส่งมาฟรีนะคะ เราไม่ต้องเสียค่าจัดส่ง ถ้าใช้แลกสินค้าคะแนนไม่ถึง 300 ก็คือเราจะต้องเสียค่าจัดส่งเองนะคะ ซึ่งคะแนนในแอปเรามีอยู่ประมาณ 535 คะแนนนะคะ ถูกใช้ไปแล้ว คือทุกปีทุกปีเนี่ย เราจะเสียคะแนนทิ้งไปเป็นพันๆคะแนนเลยนะคะ ก็ คือปีที่ผ่านมาเนาะ เราไม่เคยสนใจที่จะแลกเนาะ เราก็มีคะแนนไป เรารู้แหละว่ามันใช้เป็นส่วนลดเครื่องดื่มได้ในร้านอาหารใหญ่ได้ แต่ก็ไม่เคยเลยนะคะ ก็ปล่อยคะแนนสูญเปล่าไป ก็ปีนี้ก็เลยตัดสินใจแลกค่ะทุกคนก็นะคะ อย่างที่เห็นก็สวยงามตามท้องเรื่องค่ะทุกคนนะคะ จริงๆแล้วอยากได้เป็นกระบอกน้ำนะคะ เป็นกระบอกน้ำที่เหมือนอยู่ในเซเว่นเนาะ จะเป็นมีถุงหิ้ว หูหิ้ว ซิลิโคนหิ้วนะคะ ถ้าใครเคยเห็นนะคะ ก็คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันนะคะ สำหรับใครที่เคยใช้คะแนนแลกนะคะ กับเครือข่ายเนี้ย ก็มาคอมเมนต์นะคะ มาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับมือใหม่ หัดฝึกหัดทำ YouTube ฝึกพูดนะคะ ก็ขอบคุณกำลังใจทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบ๊ายบายกันนะคะ แล้วก็รับชมกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณแล้วก็สวัสดีขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันค่ะ